สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการอัปเดตตารางสารบัญใน Microsoft Word กันนะครับ มีน้องคนหนึ่งนะครับถามเข้ามาว่าในกรณีที่เราทำสารบัญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็มีการเพิ่มหัวข้อเพิ่มเนื้อหาขึ้นไปนะครับ เราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้สารบัญที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ อัปเดตไปด้วยนะครับ วิธีทำนะครับง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัว
Countries.
Row one.
ไฟล์นะครับ ไฟล์ที่ผมทำสารบัญไว้เรียบร้อยนะครับ
อำเภอในจังหวัดนครราชสีมา
Resume meeting window. Pane. Tool.
นะครับ ตอนนี้
Document page.
นะครับผมเปิด
อำเภอ
ผมเปิดตัวไฟล์ที่ผมทำสารบัญไว้นะครับ ในเอกสารตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอำเภอในจังหวัดนครราชสีมาครับ เดี๋ยวผมเลื่อนลงไปดูนะครับ
สารบัญ
Link.
อำเภอเมืองนครราชสี
Link. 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 Link.
นะครับก็จะเป็น
Link. Link.
อำเภอโนนไทย
Five. Link. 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 Link.
อำเภอปักธงชัย
Eight.
นะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะมีอำเภอต่างๆนะครับ ตามด้วยหมายเลขหน้านะครับ
Link. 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 Link.
อำเภอสูงเนิน
Link. Link. Link.
นะครับ
อำเภอแก้งสนามนาง
Link. Link. Link.
อำเภอเมืองยาง
Fifth. Link. Link.
อำเภอลำทะเมนชัย
Link. Link.
อำเภอศรีดา
Eighteen. Link. Blank. Blank. Heading level. Blank. Blank. Link.
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
Nineteen.
นะครับ จนถึงอำเภอสุดท้ายนะครับ เป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติ แต่สมมุติว่าเรามีเนื้อหานะครับ เนื้อหาเพิ่มขึ้นมา แต่จริงๆก็อาจจะไม่ได้เข้ากับเนื้อหานะครับ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพ เดี๋ยวผมจะ Control N ลงไปข้างล่างเลยครับ
Page twenty.
ช้างทอง ช้างทอง ท่าช้างพระพุทธ
นะครับ
Blank.
ผม N ลงไปข้างล่างนะครับ Control N ลงไปข้างล่างแล้วก็ Enter ครับ Enter ไปแล้วก็สมมุติว่าผมจะทำสารบัญหัวข้อตัวนี้ไปด้วยนะครับ หัวข้อตัวนี้ก็คือผมก็จะพิมพ์จังหวัดขอนแก่นละกันนะครับ สมมุติว่าผมจะขึ้นจังหวัดใหม่นะครับ จังหวัดใหม่นะครับ ผมก็จะพิมพ์
จอ ไม้หันอากาศ นหวไม้หันอากาศ ดหอนสระกอเอน
นะครับ จังหวัดขอนแก่น
Blank.
จังหวัดขอนแก่น
ตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเราอยากจะให้จังหวัดขอนแก่นเนี่ยขึ้นต่อจากสารบัญที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ เมื่อกี้เนี่ยครับเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกับที่เราสร้างสารบัญเลยนะครับ เราคลุมดำ
จอไม้หันอากาศ
Control กด Home นะครับ แล้วก็ Shift N
จังหวัดขอนแก่น
Selected.
นะครับ คลุมดำ แล้วก็ทำการทำสไตล์ครับ จะเป็น heading หนึ่ง หรือ heading สอง ก็ได้ heading หนึ่ง เนี่ย หมายความว่าเราจะต้องทำเป็นหัวข้อหลักนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น heading สอง ในที่นี้ก็จะเป็น ระดับเดียวกันกับอำเภอต่างๆนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็ขึ้นอยู่กับงานเอกสารของแต่ละท่านนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ ให้ย้อนกลับไปดูตรงคลิปที่ผมสอนวิธีการทำสารบัญนะครับ ตอนแรกเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะทำสารบัญในหัวข้อเดียวกันระดับเดียวกันนะครับ ผมก็จะทำเป็น heading สอง ครับ
Heading two style, outline level two.
นะครับ ตอนนี้นะครับ กด Control Alternate เลข สอง ด้านบนนะครับ หรือใครจะใช้สไตล์ Control Shift S ก็ได้นะครับ
Heading level two.
จังหวัดขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น
นะครับ
Unsel blank.
ประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเราไปอยู่ที่ขึ้นไปข้างบนก็ได้ครับหรือเราจะอยู่ที่เดิมก็ได้
Page one.
หลังจากนั้นพอเราทำ heading เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากด alternate ครับ
Home tab selected Alt, H two of thirteen.
แล้วก็เลื่อนลูกศรขวาไปครับ
Insert tab, draw tabs. Design tab. Layout tab selected Alt. References tab selected Alt, S seven of thirteen.
นะครับ มาที่ reference tab ตัวนี้นะครับ หรือ alternate S ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Table of contents grouping Alt, S, Z C.
นะครับ มันก็จะมี table of content นะครับ ตรงนี้ เราก็เลื่อนลูกศรขวาไปครับ
Table of contents collapsed. Provide an overview of your document by adding a table of contents. Text using a heading style will be included automatically. To include more entries.
โอเคเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะพูด
Refer document.
อาจจะพูดเร็วไปหน่อย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ผมลืม ลืมปรับเสียง ลง
Rate, rate, rate fifteen, rate twenty, rate twenty-five.
โอเค นะครับ เอาใหม่นะครับ เราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ หลังจากที่เราอัปเดตตัว heading เรียบร้อยนะครับ เราเราทำ heading เสร็จเรียบร้อย เรากด Alt นะครับ
References tabs.
หรือ alternate S ก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเลื่อนลูกศรขวาไปที่ reference tab นะครับ หรือ alternate S มาที่ reference tab ก็ได้นะครับ เราก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Table of contents grouping Alt, S, Z C.
นะครับ ตรง table of content นะครับ ให้เราเลื่อนลูกศรขวาครับ
Table of contents collapsed. Provide an overview of your document by adding a table of contents. Text using a heading style will be included automatically. To include more entries, select the text and click Add Text. The table will be refreshed when you click Update Table. Alt, S, T.
นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Add text collapsed. Include the current heading in the table of contents. Alt, S, A.
นะครับ อันนี้เป็น add text นะครับ เลื่อนลงมาอีกครับ
Update table. Button refresh the table of contents so all entries refer to the correct page number. Alt, S, U.
ให้มาเลือกที่ update table นะครับ แล้วก็ refresh อ่า the อ่าตัวนี้นะครับ
Update table. Button focused. Refresh the table of contents so all entries refer to the correct page number.
โอเคนะครับ มันก็โดยแปลโดยรวมนะครับ ก็คือ refresh อ่า table อ่าครับ เพื่อที่จะ refresh text นะครับ หรือว่าข้อความในในสารบัญนะครับ ให้มันถูกต้องนะครับ เราก็มาเลือกที่อัปเดตตัวนี้นะครับ
Update table.
update table ตัวนี้นะครับ
Update table. Button focused.
นะครับ update table button นะครับ ตัวนี้นะครับ enter ไปเลยครับ
Update table of contents dialog word is updating the table of contents. Select one of the following options. Update page numbers only radio button checked alt.
ตรงนี้นะครับมันจะมีช้อยให้เราเลือกนะครับว่าเราจะอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ก็โดย เริ่มแรกนะครับ มันจะอยู่ที่ Update Page Number Only ก็คือเราจะอัปเดตเฉพาะตัวเลขหน้านะครับ ในกรณีที่เรามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มข้อมูลไปแล้วมันก็ดันขข้อมูลดันเนื้อหาลงไปข้างล่าง แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของหน้ามีหน้าเพิ่มอย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะมาเลือกอัปเดต Page Number อย่างเดียวได้นะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Update entire table radio button checked Alt plus E.
Update entire of table ก็คืออัปเดตทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาหรือว่าเป็นเป็นหัวข้อตารางสารบัญนะครับ หัวข้อสารบัญหรือว่าอัปเดตทั้งเลขหน้าที่มันเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะอัปเดตหัวข้อสารบัญด้วยก็ให้มาเลือกที่ Up Entire Table ตัวนี้นะครับ
Update page numbers only radio.
ถ้าใครต้องการที่จะอัปเดตแค่ตัวเลขหน้าที่มันเปลี่ยนไปก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็จะเลือก
Update entire table.
Update Entire Table นะครับ Enter ไปเลยครับ
Document page one section.
อ่าโอเค อันนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลูกศรลงมานะครับ เลื่อนลูกศรลงมาดูว่าตัวต่อจากเฉลิมพระเกียรตินะครับ ว่ามันมีตัวข้อมูลสารบัญที่ทำไว้ไหมนะครับ
สาร
Link, link, link.
อำเภอ
Link, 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 link.
นะครับเลื่อนลงไปเลยนะครับ
อำเภอโนนสูง
S, link, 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 link.
อำเภอสูงเนิน
Link, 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 link.
อำเภอโนนแดง
Link, link, link.
อำเภอเมืองยาง
S, link.
อำเภอพระทอง
Link, link.
อำเภอบัวลาย
Link.
อำเภอสีดา
Link, link, blank. Link.
จอไม้หันอากาศจังหวัดขอนแก่น
twenty.
นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาที่จังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยละ
Link.
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
twenty.
อำเภอเฉลิมพระเกียรติเลื่อนเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Link.
จอไม้หันอากาศจังหวัดขอนแก่น
twenty.
จังหวัดขอนแก่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำเป็น browse mode นะครับ
Link page, link.
จอไม้หัน
NVDA Space Bar นะครับ แล้วก็ให้เป็น browse mode แล้วก็เลื่อนมาที่ จังหวัดขอนแก่น
Link, link.
จอไม้หันอากาศจังหวัดขอนแก่น
twenty.
โอเค ผมจะลอง enter ดูนะครับ มันจะกระโดดไปที่ขอนแก่นไหม
Page twenty heading level two bookmark.
จังหวัดขอนแก่น
อ่าเห็นไหมครับ กระโดดมาเรียบร้อยแล้ว
Heading level two.
จังหวัดขอนแก่น
นะครับ
Blank.
ก็ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องหนักใจนะครับว่าเวลาเราทำสารบัญเสร็จแล้วเราไปเพิ่มเนื้อหานะครับ มีหัวข้อที่แทรกเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะมาอัปเดตสารบัญให้เป็นปัจจุบันได้ตามวิธีที่ผมแนะนำด้านบนเลยครับ โอเคครับ ถ้าติดปัญหาอะไรหรืออยากให้ผมแนะนำหัวข้ออะไรก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ